กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จับมือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.โครงการสานฝันสร้างอาชีพยกระดับรายได้เกษตรกร ให้สินเชื่อสร้างอาชีพสูงสุดรายละ 100,000 บาท กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำโครงการสานฝันสร้างอาชีพและยกระดับรายได้เกษตรกร โดยให้สินเชื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนสูงสุดรายละ 100,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4 ใน 3 ปีแรก ผู้เป็นหนี้เสียสามารถขอกู้ได้ ใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันได้ เพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพด้านการเกษตร เน้นที่มีตลาดรองรับ มีการประกันราคารับซื้อผลผลิตให้สามารถสร้างรายได้ในระยะสั้น 4-6 เดือน และสามารถต่อยอดเป็นอาชีพที่มั่นคงได้ ซึ่งธกส.ได้รับอนุมัติวงเงินกว่า 30,000 ล้านบาท เกษตรกรที่สนใจ ติดต่อได้ที่สำนักงานปศุสัตว์ใกล้บ้านหรือธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ โดยกรมปศุสัตว์พร้อมให้คำแนะนำตลอดห่วงโซ่การผลิตและการตลาด เช่น การเลี้ยงสัตว์ การป้องกันควบคุมโรค การควบคุมมาตรฐานฟาร์ม การแปรรูป และบริการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นโครงการสานฝันสร้างอาชีพและยกระดับรายได้เกษตรกร จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารหรือสาระความรู้ที่จะนำมาแจ้งให้แก่ทุกท่านทราบกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ